อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวัสศอลาตุวัสสลามุอะลาอัชรอฟิลอัมบิยาอิวัลมุรสลีนวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิอัจมะอีน ร็อบบิชเราะห์ลีศอดรีวะยัสซิรลีอัมรีวะฮลุลอุกดะตัมมิลลิซานียัฟกะฮูกอลี สวัสดีนะครับนักเรียนทุกๆคนนะครับอัลฮัมดุลิลละห์ขอชุกรต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ให้เรานั้นได้มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในการเรียนการสอนในรูปแบบของการเรียนออนไลน์ในวันนี้นะครับวันนี้เราเรียนในรูปแบบของการเรียนออนไลน์อีกครั้งหนึ่งนะครับเราไม่ได้มาเรียนที่โรงเรียนแต่ไม่ใช่ปัญหานะครับเรายังมีการเรียนในรูปแบบออนไลน์อยู่ถ้าเรามีความสนใจถ้าเรามีความตั้งใจอินชาอัลลอฮ์นะครับการเรียนออนไลน์ก็ทำให้เราความรู้อยู่เหมือนกันนะครับ ก่อนอื่นก่อนที่เราจะเริ่มเรียนนะครับนักเรียนทุกคนยกมือขึ้นขอดุอาก่อนเรียนพร้อมๆกันนะครับร็อบบีซิดนีอิลมันวะรซุกนีฟามัน ร็อบบีซิดนีอิลมันวะรซุกนีฟามัน ร็อบบีซิดนีอิลมันวะรซุกนีฟามันอัลลอฮุมมะอามีน วิชาอัลหะดีษของเราในวันนี้นะครับ ครูจะนำนะครับหะดีษอีกบทหนึ่งนะครับอีกเรื่องหนึ่งนะครับนำมาเสนอนำมาสอนนำมาบอกให้กับนักเรียนนะครับเป็นหะดีษที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของหน้าที่สิทธินะครับของมุสลิมต่อมุสลิมสิ่งที่เราจะต้องปฏิบัติให้กับพี่น้องมุสลิมของเรานะครับ ในหะดีษนี้เนี่ยหน้าที่ของมุสลิมต่อมุสลิมมีทั้งหมด5ประการด้วยกันนะครับบางอย่างนะครับบางประการเนี่ยเป็นสิ่งที่เป็นวาญิบ บางประการเป็นเรื่องของสุนัตนะครับบางประการเป็นเรื่องของฟัรดูกิฟายะห์เรามาดูกันนะครับเรามาดูกันนะครับกอลารอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ฮักกุลมุสลิมีอะลัลมุสลิมีคอมซะตุน รอดุสสลามีวะอียาดะตุลมะรีดีวัตติบาอุลญะนาอิซี วะอีญาบะตุดดะวะตีวะตัชมีตุลอาติชีมุตตะฟะกุนอะลัยฮิ กอลารอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ฮักกุลมุสลิมีอะลัลมุสลิมีคอมซะตุนรอดุสสลามีวะอียาดะตุลมะรีดี วัตติบาอุลญะนาอิซีวะอิญาบะตุดดะวะตีวะตัชมีตุลอาติชีมุตตะฟะกุนอะลัยฮิกอลารอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ฮักกุลมุสลิมีอะลัลมุสลิมีคอมซะตุน รอดุสสลามีวะอียาดะตุลมะรีดี วัตติบาอุลญะนาอิซี วะอิญาบะตุดดะวะตีวะตัชมีตุลอาติชีมุตตะฟะกุนอะลัยฮิ ท่านรอซูลทรงกล่าวว่าสิทธิของมุสลิมต่อมุสลิมมี5ประการ 1. การรับสลาม 2. การเยี่ยมผู้ป่วย 3. การติดตามญะนาซะห์หรือผู้เสียชีวิตนั่นเองนะครับ 4. การตอบรับคำเชิญ 5. การตอบรับการจาม รายงานโดยบุคอรีและมุสลิมนะครับเรามาดูกันนะครับหะดีษนี้นะครับท่านรอซูลได้สอนได้บอกเราเกี่ยวกับเรื่องสิ่งที่เราจะต้องปฏิบัติต่อพี่น้องมุสลิมของเรานะครับมีทั้งหมด5ประการด้วยกันในหะดีษนี้นะครับหะดีษนี้เนี่ยบอกไว้5ประการด้วยกันมีอะไรบ้างประการแรกเลยประการที่1เลยการรับสลามนะครับการให้สลามการรับสลามกันเป็นสิ่งที่ศาสนานั้นส่งเสริมให้เราทำนะครับ คนหนึ่งให้สลามนะครับการรับสลามเนี่ยนะครับถือเป็นเรื่องของการเป็นสุนัตแต่การให้สลามเนี่ยเป็นสุนัตแต่การรับสลามเป็นวาญิบนะครับวาญิบคือสิ่งที่จำเป็นต้องทำนะครับถ้าไม่ทำล่ะคนนั้นก็ได้รับบาปไปเมื่อมีคนหนึ่งคนได้มาให้สลามเราเราจำเป็นต้องรับสลามเป็นสิทธิเป็นหน้าที่ของเราที่จะต้องปฏิบัติต่อพี่น้องมุสลิมของเราพี่น้องมุสลิมของเราให้สลามเราเราจำเป็นต้องรับสลามอันนี้คือข้อที่1ข้อที่2นะครับการเยี่ยมผู้ป่วยการเยี่ยมผู้ป่วยเนี่ยเป็นเรื่องนะครับที่ศาสนาส่งเสริมให้เราทำนะครับท่านนบีเนี่ยส่งเสริมท่านนบีเนี่ยสนับสนุนให้เราทำนะครับถ้าว่าเรารู้ว่ามีผู้ที่ป่วยนะครับมีพี่น้องมุสลิมของเราที่ป่วยหรือคนรู้จักของเราป่วยญาติของเราป่วย นะครับเพื่อนของเราป่วยสุนัตให้เราไปเยี่ยมนะไปให้กำลังใจไปขอดุอานะครับให้คนที่เรารู้จักให้พี่น้องมุสลิมของเราเนี่ยหายป่วยนะครับการที่เราไปเยี่ยมเนี่ยทำให้คนป่วยเนี่ยเขามีกำลังใจนะครับเมื่อมีกำลังใจนะครับ ความเจ็บป่วยมันก็จะทุเลาลงนะครับการรักษามันก็จะง่ายนะครับอินชาอัลลอฮ์นะครับให้เราเนี่ยไปเยี่ยมเยียนไปขอดุอาให้กับผู้ป่วยนะครับให้หายป่วยนะครับสุนัตให้เรานั้นไปนะครับไปเยี่ยมเยียนกันนะครับไปให้กำลังใจกันนะครับในเรื่องของการป่วยในศาสนาส่งเสริมให้เราเยี่ยมผู้ป่วยนะครับแต่ในสถานการณ์ปัจจุบันสถานการณ์โควิดเราไปเยี่ยมที่บ้านไม่ได้นะครับก็ให้เรา เยี่ยมโดยกับการโทรนะครับการไลน์ไปหาการโทรไปหาให้กำลังใจกันขอดุอาให้กันนะครับ ประการที่3นะครับการติดตามญะนาซะห์คำว่าญะนาซะห์คือผู้ที่เสียชีวิตนั่นเองนะครับการติดตามญะนาซะห์ครับเมื่อมีการเสียชีวิตนะครับมีญะนาซะห์ขึ้นเนี่ยนะเป็นฟัรดูกิฟายะห์นะครับสำหรับคนที่อยู่ในหมู่บ้านคนที่อยู่ในตำบลเดียวกันเนี่ยจะต้องจัดการศพนะครับการจัดการศพมีทั้งหมดกี่ประการมีทั้งหมด4ประการนะครับคือการ อาบน้ำให้กับมยัตการห่อนะครับการห่อมยัตแล้วก็การละหมาดญะนาซะห์นะครับแล้วก็การฝังมยัตนั่นเองนะครับมีทั้งหมด4ประการด้วยกันการติดตามญะนาซะห์ก็คือการที่เรานั้นนะครับไปละหมาดนะครับไปละหมาดขอดุอาให้กับผู้ที่เสียชีวิตแล้วก็ติดตามนะครับไปฝังนะครับไปฝังในกูที่กูโบสนะครับไปส่งมยัตที่กูโบสไปส่งญะนาซะห์ที่กูโบสนะครับท่านนบีเนี่ยส่งเสริมให้เราทำผู้ที่ไปละหมาดให้กับคนเสียชีวิตนะครับไปขอดุอาให้กับผู้ที่เสียชีวิตเนี่ยจะได้ผลบุญตอบแทนมากมายเลยนะครับมีหะดีษนบีบอกได้ถึงผลบุญประมาณภูเขาอูฮุดนะครับแล้วใครก็แล้วแต่ที่ เมื่อละหมาดเรียบร้อยแล้วนะครับขอดุอาเรียบร้อยแล้วแล้วก็ไปส่งมะยัดที่กุโบร์ไปขอดุอาที่กุโบร์อีกก็จะได้ผลบุญอีกมากมายอีกประมาณหนึ่งภูเขาอูฮุดนะครับฉะนั้นแล้วถ้าเราต้องการจะได้ผลบุญครับเราขอดุอาให้กับคนที่เสียชีวิตให้อัลเลาะห์ตะอาลาอภัยโทษให้กับผู้ที่เสียชีวิตเราเองก็ได้ผลบุญด้วยนะครับการติดตามญะนาซะห์เป็นสิ่งที่มุสลิมจะต้องปฏิบัติให้กับพี่น้องมุสลิมเหมือนกันนะครับ ต่อไปประการที่4คือการตอบรับคำเชิญการตอบรับคำเชิญนะครับตอบรับคำเชิญเนี่ยมีพี่น้องมุสลิมของเราเนี่ยมาเชิญเราไปร่วมงานเป็นงานที่ศาสนาไม่ได้ห้ามนะครับเป็นงานที่ศาสนาส่งเสริมให้ทำอย่างเช่นการแต่งงานนะครับงานแต่งงานหรือว่า มีพี่น้องมุสลิมของเราเนี่ยมาเชิญให้ไปรับประทานอาหารที่บ้านนะครับไปกินบุญไปรับประทานอาหารที่บ้านนะครับถึงแม้ ผู้ที่เชิญเราไปเนี่ยจะเป็นคนจนอาหารที่เขาทำเลี้ยงเนี่ยอาจจะไม่ใช่อาหารที่ราคาแพงไม่ใช่อาหารอย่างดีเลิศเหมือนที่เราเคยกินนะครับก็นบีก็ส่งเสริมให้เราเนี่ยตอบรับคำเชิญให้เราไปตามคำเชิญนะครับท่านนบีเนี่ยถูกเชิญให้ไปรับประทานอาหารนะครับของบ้านซอฮาบะห์นะครับโดยที่ซอฮาบะห์เนี่ยทำแค่ขาแพะขาแกะซึ่งเป็นอาหารที่ไม่ได้ราคาแพงเลยนะครับคิดดูขาแพะขาแกะมีเนื้ออยู่นิดนึงท่านนบีก็ไปนะครับเพราะการตอบรับคำเชิญเนี่ยเป็นการทำให้คนที่เชิญเราเนี่ยมีกำลังใจรู้สึกดีใจที่เราตอบรับคำเชิญเราไปตามคำเชิญอันนั้นนะครับเจ้าภาพก็เชิญเราศาสนาเนี่ยส่งเสริมให้เราไปแต่ต้องเป็นงานที่ ศาสนา อนุญาตให้ทำนะครับไม่ใช่งานที่ฮารอมในงานต้องไม่มีของฮารอมอยู่ต้องเป็นงานที่ฮาลาลอย่างเช่น ถูกรับเชิญให้ไปงานแต่งงานนะครับงานอะกีกอฮ์นะครับหรือว่างาน ทำบุญนะครับอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ต่อไปประการที่5นะครับการตอบรับผู้ที่จามการตอบรับการจามนะครับเมื่อมีการจามเนี่ยนบีเนี่ยสอนนะครับผู้ที่จามเนี่ยเชยให้กล่าวอะไรกล่าวอัลฮัมดุลิลละห์นะครับและคนที่อยู่ข้างๆที่ได้ยินคนกล่าวอัลฮัมดุลิลละห์ก็ให้กล่าวว่ายารฮามุกัลลอฮ์นะครับคนจามก็กล่าวอีกครั้งว่ายะฮดีนาวะยะฮดีกุมุลลอฮ์อย่างนี้แหละเขาเรียกว่าเป็นการตอบการจามนะครับ เป็นการขอดุอาให้กันนะครับอัลฮัมดุลิลละห์เป็นการขอบคุณอัลลอฮ์นะครับเมื่อจามออกมาขอบคุณอัลลอฮ์อีกคนนึงก็ขอดุอาให้กับผู้ที่จามเนี่ยให้มี สุขภาพที่แข็งแรงนะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะครับอันนี้ก็คือเป็นการที่นะเป็นการสิทธิของมุสลิมที่เราจะต้องปฏิบัติกันนะครับการตอบรับการจามมีคนจามก็กล่าวอัลฮัมดุลิลละห์อีกคนกล่าวยารฮามุกัลลอฮ์คนจามกล่าวยะฮดีนาวะยะฮดีกุมุลลอฮ์นะครับ นี่นะครับเขาเรียกว่าเป็นการขอดุอาให้กันเป็นการสิ่งที่นบีส่งเสริมให้ทำนะครับทั้ง5ประการนะครับหะดีษนี้รายงานโดยบุคอรีและมุสลิมนะครับสิทธิของมุสลิมต่อมุสลิมทั้ง5ประการเมื่อเราเรียนรู้แล้วนะครับอย่าลืมนำไปปฏิบัติด้วยทั้ง5ประการถ้าเรามีความสามารถให้เราทำทั้ง5ประการนะครับให้เราฝึกให้เราทำทั้ง5ประการเมื่อเราทำแล้วได้ผลบุญด้วยนะครับ วันนี้นะครับครูขอฝากงานให้เรียนสักนิดหนึ่งนะครับเมื่อเราเรียนรู้แล้วนะครับให้นักเรียนเนี่ยกลับไปเขียนหะดีษนะครับไปเขียนหะดีษนะครับในเรื่องสิทธิของมุสลิมเนี่ย นะครับเขียนลงสมุดให้เรียบร้อยพร้อมกับคำแปลภาษาไทยด้วยนะครับหะดีษเนี่ยอยู่ในหน้า37นะครับดูในคลิปก็ได้หรือดูหนังสือหน้า37ก็ได้ ส่วนสระต่างๆเนี่ยให้ดูตามในคลิปนะครับเพราะในหนังสือเนี่ยบางทีสระไม่ครบนะครับให้เราใส่สระให้ครบนะครับเขียนคำแปลให้เรียบร้อยนะครับเขียนลงสมุดให้เรียบร้อย แล้วนะครับฟังให้ดีแล้วถ่ายรูปส่งมาให้ครูดูครูจะตรวจเพื่อให้คะแนนด้วยนะครับ คนที่ส่งมาครูก็จะมีคะแนนให้ คนที่ไม่ส่งก็ไม่มีคะแนนให้นะครับเป็นคะแนนเก็บของเรานะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์